การทำวีเนียร์ต้องกรอเนื้อฟันไหมนะคะ การทำวีเนียร์ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ต้องมีการกรอเนื้อฟันออกบางส่วนเพื่อให้วีเนียร์เนี่ยค่ะมีความหนาที่เพียงพอที่จะให้ความแข็งแรงได้นะคะ ในกรณีที่ไม่ต้องกรอฟันก็มีเหมือนกันเช่นกรณีคนไข้ที่ฟันงุ้มนะคะ มีลักษณะงุ้มเข้าไปค่ะ การทำวีเนียร์ก็จะกรอน้อยมากๆค่ะ แต่เบื้องต้นแล้วเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ในการทำวีเนียร์จะมีการกรอฟันออกประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะคะ แล้วแต่ตำแหน่งที่จะต้องกรอ ในกรณีที่คนไข้มีฟันสีคล้ำ สีดำก็อาจจะมีการกรอเอิ่มมากกว่าปกติเพื่อไม่ให้วีเนียร์มันนูนเกินไปนะคะ เป็นการปิดสีฟันด้านใต้ค่ะ ถ้าคนไข้ในกรณีฟันซี่เล็กต้องเวลาต้องยิ้มต้องดูก่อนค่ะ เราก็จะประเมินนะคะว่าฟันซี่เล็กเกิดจากเหงือกมากเกินไป หรือว่าฟันมันสั้นเกินไป ถ้าเกิดเหงือกมากเกินไป เราจะเพิ่มให้ฟันดูยาวขึ้นนะคะ โดยการตัดเหงือก แต่ถ้าเกิดเกิดจากฟันซี่เล็กที่เกิดจากฟันมันสั้นเกินไปนะคะ วิธีการทำก็คือจะต่อด้วยวีเนียร์ให้ฟันดูตัวฟันยาวขึ้นมาค่ะ